นี่ไงครับที่รักผมอยู่กับมุกแล้วก็อยู่กับอาติแล้วนี่ไงนี่ไงไม่มีผู้หญิงสักคนเลยพวกเราสามคนเนี่ยกำลังจะไปเที่ยวกันนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะพลอย
เออ <laughs> ที่รักครับคือเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับแค่นี้นะบ๊ายบาย
ใครอะขนุน
เออ คือ เพื่อนที่เจอที่ผับอะ คือเมื่อกี้ที่ฉันไม่ได้บอกพลอยเพราะว่าฉันกลัวพลอยห่วงฉันนะมุก ขอร้องนะมุกขอร้องนะติอย่าบอกพลอยเรื่องนี้เลยนะนะ
ได้เลยได้เลยฉันไม่บอกหรอก
ดีมาก ยอด เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมานะแป๊บนึง
กลับบ้านเลยนะพี่อติมุกไม่ไปแล้ว
เอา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 ทำไมอะมุก
ก็ดูเพื่อนพี่ดิ เป็นบ้าหรือเปล่าฮะเมื่อกี้ยังคออยู่กับแฟนอยู่เลยเปิดมาเจอผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้อะ แล้วยิ่งผู้ชายที่ไปเจอผู้หญิงผับบาร์นะมันไม่ดีสักคนหรอกกลับบ้านไปเร็ว
มุกเดี๋ยว นี่มันยุคสมัยไหนแล้วมันไม่เป็นแบบที่มุกคิดหรอกเชื่อพี่
บอกว่าให้กลับบ้าน
โอ๊ย ขนุนขนุนไว้ทริปหน้านะขนุนพอดีจะมีธุระขนุน
เอา เอาไปไหนกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เอา อะไรวะ ชน เข้ามาได้เลย
ขนุนไหนบอกว่ามีแต่พวกเราไง
เฮ้ยอาติ แกจะซีเรียสอะไรวะฮะแกมาเที่ยวเนี่ยมันก็เรื่องปกติหรือเปล่ามีผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างอะปกติ นี่ ฉันเนี่ยนะ เรียกเด็กให้แกคนหนึ่งเลยนะเว้ย ชื่อน้องเชอรี่อย่างนี้เลย
จริงดิ
เออ
เชอรี่มาแล้วค่ะ
คอมนี้
มุก
พี่อติ แค่สร้าง account ปลอมสร้างรูปผู้หญิงจาก เอ ไอ แค่นี้ก็โดนหลอกแล้วเหรอฮะทำไมถึงหลอกง่ายขนาดนี้แล้วมาทำอะไรที่นี่ ถ้ายังอยู่ที่นี่แล้วก็ก็เลิกกันไปเลยแต่ถ้ายังอยากคบกันอยู่ก็กลับบ้าน จะกลับไหมกลับ
กลับ
กลับ
ครับ
เฮ้ยยติทำไมเมียนายเป็นคนงี้วะ
ขอโทษนะมุกขอโทษนะขนุนไว้คราวหน้านะ มุก
เอาช่างมันช่างมันช่างมันไอ้พวกกลัวเมียน่ะก็แล้วแต่มันแล้วกันไป มา นี่อาเต้ ฉันบอกเลยนะเว้ย หมอนวดร้านเนี้ยจำจำทั้งนั้นเลย อย่างนี้เลย พร้อมยัง
พร้อมนวดหรือยังครับ
เดี๋ยวนะ นายเป็นใครเนี่ย ฉันจ้างหมอนวดผู้หญิงไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงมีหมอนวดผู้ชายมาได้เนี่ยฮะ
คือภรรยาของคุณอติแจ้งไว้ว่าให้นวดกับหมอนวดผู้ชายเท่านั้นครับ
โอ้ยอติ นี่อะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ เมียแกจะยุ่งอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะนี่แกหาเมียหรือว่าหาแม่กันแน่วะ ยุ่งทุกเรื่องมันน่ารำคาญจริงเลยอ่ะไม่ลงไม่น่วกันละ
ขนุน ขนุนอยู่ก่อน ขนุน
เฮ้ย ปอกเก้าเว้ย
อะไรวะ ขนุน ฉันต้องกลับบ้านแล้วแบบ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะติ
พรุ่งนี้มีทำงาน
ติกลับบ้านอะไรวะฮะนี่ถ้าแกเล่นวันนี้เนี่ยแล้วมันชนะเนี่ยแกได้เงินมากกว่าเงินเดือนแกทั้งเดือนเลยนะเว้ย
อยู่เล่นด้วยกันก่อน
เออเอาหน้าติ ลองดู
เออ ก็ได้ ฉันลางานก็ได้
เฮ้ยแบบนี้สิวะมาต่อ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 
เป็นไงล่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็โดนตำรวจจับได้ มีความสุขไหมคะ
อย่าบอกนะ ว่ามุกเป็นคนแจ้งตำรวจอ่ะ ใช่จริงๆด้วย มุก มุกทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะฮะใจคอมุกจะทำร้ายสามีตัวเองให้ได้เลยใช่ไหม
ทำร้ายงั้นเหรอคะ นี่มุกกำลังช่วยพี่อยู่นะ ช่วยพี่ให้ออกห่างจากเพื่อนเลวๆของพี่แล้วน่ะ
แต่พี่อายุสามสิบแล้วนะมุก พี่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแล้วอีกอย่างเราสองคนก็ยังไม่ได้แต่งงานกันนะมุกจะทำแบบนี้เนี่ยมุก
พี่อติเป็นไรอะ เห็นไหมล่ะ จะไม่ให้มุกยุ่งได้ยังไงล่ะพี่อติ ไอ้โรคไขมันพอกตับของพี่เนี่ย ถ้าพี่ไม่ดูแลตัวเองนะ อาการก็จะกำเริบเรื่อยๆแบบนี้นี่แหละ งั้นเอางี้ไหม ถ้าพี่สามารถลดไขมันพอกตับให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมได้เนี่ย ต่อจากนี้ไปพี่จะทำอะไรไปที่ไหนกับใครกินอะไร มุกจะปล่อยให้หมดเลย จะไม่ห้ามด้วย ถ้าพี่ทำได้นะ
จริงเหรอ
ไปพี่อติ ไปนะพี่อติ เอออย่างนั้นแหละ เอาอีกพี่อติ เลยพี่อติแล้ว ตบเลย ตบใส่เออ
ปอกเก้าสองเด้ง
อี เซ็ง
กินเรียบเลยครับรออะไรมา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 โอ้ย
ไม่ไหวแล้วอ่ะเหนื่อย ปวดขาด้วย
จะเหนื่อยอะไรพี่อติ ทีตอนดื่มเหล้าไม่เห็นบ่นแบบนี้เลยแค่นี้ก็บ่นแล้วเหรอลุกขึ้นมาเลยนะลุก
มันไม่เหมือนกัน
อะไรเป็นหนุ่มเป็นแน่นเหนื่อยแล้วเหรอนี่ดูคนแก่แก่อย่างพี่นี่ฮะยังไหวเลยมาเร็วมาเกมเร็วมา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 
เร็วเห็นไหม เขาดูถูกเนี่ยลุกเร็วลุกเร็ว ลุกเร็วเขาดูถูกขนาดนี้แล้วเร็วเร็ว ไปแม่ติเร็วเออ มาแล้ว เก็บเท้านิดนึง อืม อ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บอืม
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ พี่อาติ เป็นอะไร พี่กงบอกแล้วไงพี่อาติว่าการแช่น้ำเนี่ยมันจะทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็ไม่ปวดขา
แต่มันร้อนนะมุก
ทนนิดเดียวนะคะเดี๋ยวมุกจะนวดหลังให้นิดเดียว ค่อยๆนะ
อือหือ ตรงนั้นเลยค่ะคนสวยขอแรงนิดนึงนะครับ อืมดีมากเลยครับอือหือ โห นวดดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ถ้านวดดีขนาดนี้เนี่ย ไปนวดต่อที่ที่บ้านไหม เดี๋ยวพี่ให้พิเศษเลยนะ
เออมา เอ้ามา เออ
โอ้โห ไม่เจอกันแป๊บเดียวเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
มุกเทรนมาดีครับพี่
มาชนเว้ยเอ้ยอยู่กับฉันเนี่ย กินไม่ยั้งดื่มไม่ยั้งใช้ชีวิตให้สุดไปเลยเว้ยไอ้คนกลัวเมียแบบไอ้ติเนี่ยก็ออกจากแก๊งเราไปเลย
โอ้โห มุก ทำไมมีแต่ผักแบบนี้อ่ะ กินแต่ผักก็ไม่ต่างจากวัวจากควายเลยนะมุก
และพี่อติเนี่ย เห็นร่างกายของวัวกับควายหรือเปล่าล่ะจ๊ะทั้งแข็งแรงแถมยัง ใช้ทำงานได้ดีอีกด้วย กินเยอะๆนี่แหละจ้ะ
อาหารมาแล้วครับ
โอ้โห นี่มัน อาหารเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนี่ เดี๋ยวพี่ขอลองชิมหน่อยนะ อือหือ ติ ฝีมือใช้ได้เลยนะเนี่ย
ทั้งหมดนี้เนี่ย มุกเป็นคนสอนผมเองครับพี่กง
<laughs> เออ อืม นี่นำบัตร เพื่อนของพี่เองชื่อเชน เขาเป็นประธานบริษัท เค โอ เค อ่ะ เขากำลังตามหาคนที่ทั้งเก่ง แล้วก็ จัดการความสัมพันธ์ของครอบครัวได้ดี พี่วาติเนี่ยเข้าข่ายเลยนะ
จริงเหรอครับพี่กง บริษัทกันและกันเลยนะครับ ขอบคุณพี่กงมากเลยนะครับที่แนะนำผม
ปกติเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ปลื้มใครง่ายๆหรอกนะ แต่อาตีเนี่ยทั้งเก่ง แถมยังรักครอบครัวอีกด้วย ถ้าได้ร่วมงานกันเนี่ย ยังไงก็ ยินดีต้อนรับสู่แก๊งผัวเมียนะ
สำหรับผมแล้วเนี่ย รักเมียเท่านั้นชีวิตถึงจะเจริญครับ
<laughs> โอเคมากินข้าวกันดีกว่า <laughs> ไหนขอลองชิมอันนี้หน่อยนะเป็นไงบ้าง
พี่มีอะไรให้ดู
เป็นไงบ้าง
ไขมันพอกตับของพี่ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะ การทำงานของหัวใจและปอดก็ทำงานดีขึ้นด้วย
เฮ้ย ขอแค่พี่เนี่ยกินอาหารดีๆแล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆเดี๋ยวสุขภาพพี่ก็จะดีขึ้นนะ
ตอนนั้นน่ะพี่เข้าใจแค่ว่ามุกเป็นห่วงสุขภาพพี่เฉยๆแต่ตอนนี้พี่เข้าใจแล้วครับ การที่เราอยู่ในที่ที่ดีก็จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นและคุณภาพชีวิตของเราก็จะดีขึ้นด้วย
ถ้าเราอยู่ใกล้กับคนแบบไหนเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นถ้าเราอยู่ใกล้คนที่ดีเราก็จะได้รับอิทธิพลที่ดี แต่ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่ไม่ดีเนี่ยเราก็จะได้รับแต่สิ่งแย่ๆนะ
ก็ถูกเหมือนที่มุกพูดครับ
แล้วพี่ก็ อย่าทำตัวเหมือนพี่หนุนล่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย ดูข้างนอกร่างกายพี่หนุนอาจจะดูแข็งแรงอะนะแต่ว่าถ้าเราใช้งานร่างกายไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วร่างกายของเราก็อาจจะพังได้นะ
จะเป็นไปได้เหรอมุก ขนุนอายุแค่สามสิบเองนะ
ก็ไม่แน่นะ
อืม
ปอกเก้า
ป๊อกแปดกูได้แล้วเว้ย
วันนี้มันเป็นอะไรวะ เสียทั้งวันเลยอะ
เฮ้ยมึงเป็นไรวะ
มาต่อต่อต่อ
โรงแรม
พี่หนุนเพิ่งจะอายุสามสิบเองอะ ก็เสียซะแล้วอะ ตอนที่พี่หนุนไปตรวจโรค ก็พบว่ามีปัญหาตับรักษาไม่ทัน ปอดทั้งสองข้างก็มีปัญหา ใช้การไม่ได้เป็นสีดำไปหมดเลยอะ
เสียใจด้วยนะแบม
พี่หนุนเพิ่งจะหย่ากับเมียเก่าได้ไม่นานแล้วก็มาอยู่กับฉัน ตอนแรกนะฉันก็คิดว่าพี่หนุนเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นคนอีกคนนึง แต่ที่ไหนได้อะ พี่หนุนก็กลับไปเป็นคนเดิม ทั้งดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เล่นการพนัน แถมยังชอบไปร้านนวดอีก ไปในที่อโคจรแบบนั้น ฉันน่ะคิดผิดจริงๆเลยที่แต่งงานกับพี่หนุน
แบม ใจเย็นๆก่อนนะ
จะให้ใจเย็นได้ยังไงล่ะ ดูสิ ในวันที่พี่หนุนเสีย เพื่อนที่บอกว่าดีนักดีหนาไม่เห็นจะโผล่มาแสดงความเสียใจสักคนเลย แถมพี่หนุนนะ ยังทิ้งหนี้ก้อนโตให้ฉันอีก พี่หนุนเขาไม่คิดบ้างหรือไงอะ ว่าฉันกับลูกจะอยู่ยังไง เขาไม่สงสารฉันกับลูกบ้างเลยเหรอ
เฮียติ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
พี่แค่รู้สึกว่า พอพี่มองย้อนกลับไป พี่รู้สึกกลัวมากเลยอะมุก ขอบคุณมุกมากเลยนะ ที่ดึงพี่ออกไปจากตรงนั้น
ก็อย่างที่มุกบอกอะค่ะ ถ้าเราอยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบไหน เราก็จะ กลายเป็นคนแบบนั้นโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วถ้าเรายังโคจรอยู่กับคนแย่ๆ มันก็เหมือนกับว่า เราเปิดโอกาสให้ตัวเองหลงผิด
จริงเหมือนที่มุกพูดเลยครับ ถ้าเราอยู่กับคนแบบไหน เราก็จะเป็นคนแบบนั้น โดยที่เราไม่รู้ตัวจริงๆอะ
มุกว่าการที่พี่ออกห่างจากเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อครอบครัวนะ บ้านนะคะ
ครับ